เอานะครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่channel พี่เฟรมอีกครั้งนะครับวันนี้มาพบกับพี่เฟรมแล้วนะครับวันนี้ทำไป 5-6 คลิปแล้วนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะครับผมก็คือว่าคลิปกำแพงทุกเม็ดนะครับคือได้แก่3เพชรนะครับผม3เพชร2จุดนะครับนะก็ รหัสนี้ขายอยู่ที่500 บาทเท่านั้นนะ user นะรหัสนี้500วอลหรือ500 บาทนะครับนะสามารถเปลี่ยนอีเมลเปลี่ยนเบอร์ได้นะครับผมนะก็รหัสนี้นะครับเป็น ID ที่สะอาดนะครับรับประกันได้โดยตรงของพี่แน่นะครับก็จะมีเปลี่ยนอีเมลแล้วก็เปลี่ยน เบอร์ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม นะครับข้างในนะครับเราเปิดมาด้วยนะครับก็จะเห็นปืนเลยนะครับ QVZ นะครับหรือว่า MSBS นะครับผมนะมีอยู่ปืนนะครับแล้วก็ตังของเขามีเท่าไหร่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนั่นคือว่า270,000นะครับก็ถือว่าตังเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็มีเนี่ยมีพกอันนี้ด้วย TEC 9 Tech 9 Tech 9นะครับแล้วก็มีพันผ้านะครับนะเดี๋ยวเรามาดูของวันบ้างดีกว่านะของวันนะครับมี REG 3 วันนะครับนะแล้วก็มี AG 1 วันแล้วก็ทา3วันนะครับอันนี้5วันนะครับแล้วก็อันนี้1วันอันนี้1วันนะครับแล้วก็ X มัด1วันแล้วก็อารีนา1วันแล้วก็ ปืนฉีดน้ำ1วันแล้วกันเนาะ user เนาะแล้วก็เป็นปืนเขาเรียกว่าอะไรวะไม่รู้อะดูแล้วกันนะครับนะ REG 1วันอันนี้อีก1วันนะมีแต่ของ1วันนะครับขาย500 บาทนะครับผมอันนี้1วัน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 1อันนี้7วัน10วัน1วัน3วัน1วัน1วัน3วัน3วัน3วันนะครับแล้วก็มี snipe ที่เป็นของถาวรก็จะมี XM 2010 เท่านั้นนะครับผมแล้วก็เป็น snipe พวก1วัน1วัน1วันหมดเลยนะและส่วนลูกซองก็เป็นของวันไม่มีลูกซองเป็นถาวรนะครับมีแต่ของวันนะแล้วก็ปืนที่ดีที่สุดก็จะเป็น Tec-9 ดูทรงนะครับแล้วก็อาวุธมีดอีก1วัน7วัน10วัน1วัน3วันนะครับนะส่วนตัวละครก็จะเหลือตัวละครบวกเลือด120นะครับก็จะมี2วันแล้วก็ บวก point 30 1 1 3วันแล้วก็บวก EXP 20 3วันนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็ส่วนหน้ากากนะครับหน้ากากเราก็จะมีดังนี้นะก็คือ ที่ดีที่สุดก็คือหน้ากากเนี้ย1วันที่เหลือก็เป็น6วัน1วัน2วันมีหัวกะโหลกไว้กันแตกได้นะส่วน item นะครับก็มีดังนี้นะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับผมนะโอเคอยู่นะเปิดให้ด้วยเลยได้ตังค์ป่ะ ได้ตังค์เปิดให้ด้วยเลยโอ้โหได้ตังค์เยอะนะโอ้โอเคแล้ว user ไปเปิดเองก็ได้นะครับโอ้โหโอ้โหตัวนี้แม่งตังค์หนาว่ะ สงสัยอัพยศบ่อยครับนะตังค์หนาไม่ได้เปิดเลยนะครับนะใครอยากรู้เป็นยังไงก็ไปเปิดดูแล้วกันนะ ส่วนเรื่องฉายานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูฉายาดีกว่า3เพชรตัวนี้มีฉายาอะไรบ้างที่แบบดูดีและดูโหดนะครับนะฉายาก็มีแค่นี้นะครับฉายาก็มีพอประมาณพอเล่นได้ก็พอแบบพอยิงได้พอคุมปืนได้ครับผมนะส่วนเรื่อง clan ตัวเจ้าตัวนี้ยังไม่มี clan นะครับผมก็ตัวนี้ไม่ถือว่าอะไรของก็มีแต่ว่าเงิน point หนาแล้วกันนะครับผมนะส่วนใครจะซื้อหรือฝากขายกับพี่ฮันแน่นะครับขอให้เปลี่ยนอีเมลและเปลี่ยนเบอร์ได้เท่านั้นนะครับผมถึงจะรับฝากขายใน user นะ แล้วก็ขอจบลงกับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมใครสนใจติดต่อพี่ฮันแน่ได้ไปแล้วจุ๊บๆเหนื่อยมากเลยสำหรับวันนี้จุ๊บๆอย่าลืมกดติดตามchannel พี่เฟรมด้วยนะครับผมเผื่อมี stream เกมอื่นเกมอะไรหรือว่าจะ stream เกมขายรหัสอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะไปแล้วจุ๊บๆ